สู so, ทุกคนคะตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วนะคะอุ้นต่อะว่าเชิญเทียโอเคเรามาที่นี่หนึ่งคืนนะคะบรรยากาศก็สนุกสนานนะคะในการเข้าดาวที่นี่คือทุกคนคะแล้วเราก็จะเดินทางกลับที่เขาสอ,อาบ่าพไออวดนะสุกประมาณ เที่ยงครึ่งนะคะเราจะนั่งรถไฟนะคะทุกคนนั่งรถไฟประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ <Good. S 1> โอเคค่ะเดี๋ยวขากลับที่เราจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเราจะเดินตรงไปที่สถานีรถไฟนะคะทุกคนโอเคบ๊าปาซักบายบายพุกันในสัาห์หน้าุีโอเคโอเค so เืิญอันกินิมเบียร์เบียร์มาเคียริกตุงทุกคนเบียร์ริกตุงอุนเดนถ้าเฮียเนี่ยอุ่นเดนโซนักคิงส์อุนเดนคาริออสยาไกลเชเวกเบียร์อันกย์คอมทุกคนเราจะกลับไปทางเดิมนะคะที่เรามาเมื่อวานนี้นะแต่เราจะมีทางที่เราจะลัดไปนะคะที่เราอ้อมไปอ้อมมาเมื่อวานนี้นะคะ Und heute gut Wetter, ne? Ist schön angenehm, ja, nicht so warm. So, Papa ist da? Yeah. So, Sonne ein bisschen, aber okay, schön angenehm, gut. Ja. So, ich mache umdrehen an der Seite, kann die Leute sehen, was ist da? Da ist alte Brücke hier. ข้างบนนั้นนะคะมีบ้านแบบเป็นไม้นะคะทุกคนข้างล่างเป็นสะพานแบบโบราณโซเฟยมาเที so, wait, okay. Okay. So. ่ยบขึ้นบันไดเก็ตฮุบโอเคเช่โซนี่ย์ย่า呀นะย่า ขม so ีเฮียนากรนส์นะทกคนนี้ที่เราเดินไปเมื่อคืนนี่นะโอ้โหบรรยากาศสวีนักนี่อุเดนนกรส์เนชุกมากเฮียเกวบรรยากาศสวยงามมากเลย เคลิกขึ้นมาเดี่ยวขวายะวันนี้ก็เป็นวันที่สบายๆนะทุกคนร้านอาหารที่เยอะๆเมื่อวานนี้ก็ปิดนะคะแล้วนนี้เป็นวันที่เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูตอนจะรับพี่เป็ดใหม่

Oh, Captain Blaubeer hier. Movie Star, Captain Blaubeer. Ja. Captain Blaubeer. <laughs> กิาก่นะูโอทุกคนนี่เราเดินมาถึงนี่นะคะสะพานนี้ที่เราเดินมาจุดแรกนะโอ้โหบาสเ,บาส,เ,เสือเชนบ้าสออเนเตโตดีรุนายสุรุเ<อ>ียยะขาับานโฮฟหลังบ้านโฮฟเ้ นิ่นิ่ดาดูสากลาเดียวเอวนักเรีง um> ส์ว่ากินนักเรวันนี้เงียบมากทุกคนวันนี้เงียบมากเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดแล้วนะคะเมื่อวานนี้ผู้คนเยอะมากเลยตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะอันนี้รถทัวรโอเค เดินเดิกับคุณลุงเมืองสวยงามมากเลยไเจออาเลซูวันนี้ทุกอย่างปิดกับหมดนะคะจะมีเปิดบางที่นะทุกคนค่ะตรงนี้คือเราจะเดินตรงไปที่สามีรถไฟนะโอ้โหร,รู้สึกว่ารู้สึกว่าเงียบมากวันนี้เงียบมากนทุกคน

แบบคนนั่งเยอะมากเลยนะคะทุกคนเราเดินมาถึงบริเวณนี้นะคะเดี่ยวเราก็เดียวไปเป็นเมืองที่เดินง่ายแล้วก็แบบเนาะช่วยๆในชืรอเชือกชาร์จเชือกแล้วสุดที่อันอีกสีเชือกถึกถึกแมสวยมากคนวลนวนสวยมาก กเดวุนมมสิคัะเดี๋ยวเีีเีลูนอโเโฟีลยเฮียเฮียเป็นเฮียเป็นสีแยกนะคะหแยก2แยกสแยก4แยกทุกคนตรงนี้สแยกโบเกซูิน เพี่กันวิเทียร์เช้าเป็นเอสแมนดันนักแขกอันเต้นสายเต๋อโอเควิเทียร์เช้าเป็นเอสทุกคนเราจะไปดูฝั่งนี้ก่อนจำไม่ได้ว่าเราเดินมาฝั่งนี้หรือเปล่าตรงนี้มันเป็นสีแยกนะคะทุกคนตรงนั้นเอาเชี่ยคุณคุณมูซียูมมูซิลูมเรเชสคุณมูซิลูมทุกคนสวยมากเลย Huh? Okay. าวที่สวยงามมากเลยทุคนะคะอุซีีเดียนอาสวดทองนะีเดเวคันทอมไอ n ากซเ้นียงคันอปราชันนเวอร์ซิโรนซคันทอมอเลกนุ่นรุ่นเยันาุ 嘿。<Yeah. S 2> yeah. กับกล้องนะจ๊ะคุณผู้ชม าเฟ่คาเฟ่เฮ้ยสุเบวาเฮียชนกีเวสเนอะไรนี่มีเต็มที่นกนี้กีเซนเบวานกนี่เขียกีเวสเซนเฮียเหยียบเหรอรอไปเฮียนกนี้กีเวสเนนี่ตรงนี้เพิ่งเดินมานะคะทุกคนทุกคนโอ้สวยงามมากป๊าป๊าองเต้นจัดยิ้มชยเชยว้าวกึ้นมาป๊าป๊า ได้เชิญเ่ยฮาวอุ่นร้สุดโอุ้้มอะว้าวชชินเฮ้นเสียงระข้างจากโบสถ์อู้นวลสวายมาเฮียนี่ยพี่น้งนี่เกเบนเรายังไม่เดินผ่านตรงนี้นะคุณลุงบอกว่ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เฮียเอสแมนเฮียมีเชิญเลยเฮียโอ้ โอ้สวยนี่โดม,มท,โทุกคนตรงนี้สวยงามมากเลยโดมให้เพื่อนได้ดูนะคะสวยงามไหมยอดสูงมากเลย โอ้โเคอีโอเคอน,นี่ทุกคนสวยงามมากเลย,เป,ยเป็น่ทุกคนเหมือนเป็นดวยงสงามทนะุกคนเห็นไหมขเขาเกเสวยงามมากที่นี่นะคะนี่เดินออกไปลจเห็นาน,นี้นะย,ย,ย่ยาๆ้ยาย่าเซ กคนเราอ่านดูตรงนี้นี่นะคะที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะทุกคนเราจะไปที่ไหนเนี่ยคะจะมีป้ายบอกนะคะนี่อันเดดพี่แอ็กกิฟเอาล่างเงยบรื้อเขื่อนอ่าฮะทุกคนโดมพรัสคลอยมาบรื้อเขื่อนดาอุนเซนเบียดาทัวริสแอฟรุตโอเคเพี่โบสตันพี่เต็นโดต Tao giữ tụng ní Ok Ja, wir sind hier. Wir müssen wir weiter? Hier zurück oder? Oder nee, da, da zurück? Lang. Ah, okay. Da zurück und dann nach rechts. Okay, ja. gut. Wir können auch an den Ort gehen, ne? Den gut, Ort gut. nicht, ne? Kann den Ort nicht. Oh, đi. hier, hier nicht, ja. Uh -huh. Hier ist so. ชุไปนี่กเ o r ะเย is องซุงโอเคขันเดียว i ตัวหรอเอีกมดสินเบอธนาคารธนาคารธนาคารเยธนาคารโอเค bank is เตัวนั้น o e อืฮะเยะ ฮะโคตรสมัดเก่าแก่มากเลยนะเลยงามนี่ก็เป็นที่รอรถครัมนะคะทุกคนออืฮะ สปาระบังเฮฟีบังถนนเส้นนี้ธนาคารนะคะคุณผู้ชมจ๋าถนนเส้นนี้มีแต่ธนาคารทั้งนั้นเลยนี่สปาดะสปาดะบังอู้เมืองน,นี้เป็นเมืองแห่งธนาคารไหนทุกคนจ๋าธนาคารทั้งนั้นเลยที่เราเดินมาเนี่ยนะหลายแห่งเลยนะคะนี่เบียบอล โอเคโอเคเบียบบาร์ไอแมนโอเคโอเคเบียบบาร์ไอแมนได้เบียร์มักได้นี่เคียบะมักไปโรถเลยเราจะไปข้ามถนนเราจะไปข้ามทางรถไฟตรงนี้คุณลุงจาวทางกลับไม่ได้นะคะเราจะกลับตรงนี้นะโอ้อดเดียนชุนเนอะเบสมาร์ดเวลาที่อับเกย์ผอเยอะเกลือฮ่าเย่แย่ชุนเกลื ก็เดินตรงมาตรงนี้ข้ามไฟแดงหนึ่ไฟแดงนะคะแล้วก็เดินเข้าเมืองเลยนะคะ ทุกคนร้านนี้เดินมาจากสถานีรถไฟนิดหน่อยนะคะเป็นบุฟเฟ่วิง่งโอ้ในสมาร์ทมาร์เก็ตอีเกียมิดสาวสุรีนนะจ๊ะสาวสุรีนนี่เราจะมาร้านนี้กันนะซูชิมีฟิล์มโฟโร์พโซนโอ้นี่สู้ใช่เหรอผู้มาเนี่ยไพรส์สเน,าานี่ทุกคนราคานะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่หรืออะไรนะคะนี่มีทุกอย่างเลยนะมีกินแบบาตามเมนูหรือว่าเราจะเลือกแบบว่านี่อักซิกออโดอร์วิวอีเจนอักซิกออโรโโกโซนดิคันเนมบาร์ตูวิลเนี่ยอักซิกสเวล์อักซิสโอเคไอสเวล์อักซิกกสโอ้โหอุ้ยอ๋อทุกคนโอเคดูนี้นิดหน่อยเดี๋ยวให้สารสตินมาดูโซโนี่โอเคว้าว โอ้ยเจ้าหนอ๋อเห็นดูทุกคนกินทุกอย่างไม่อันนะ่า2 8 0ยูโรโอ้สาวสุริจนจะเดี๋ยวเราจะมาทานด้วยกันนะจ้าสาวสุรินมากับคุณล,ลุงนะคะ <laughs> มากับคุณล,ลุงนะคุณล,ลุงจะไปหาแต่ที่ดื่มเบียร์นะโอ้โ oh, ห oh, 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 oh. ดิฉันได้ทานอะไรคะอาหารเวียดนามได้ทานเดอนนูเดนอุนกระมือเสริ้นวะไอพิซซ์ลิฟไอพิซซ์ลิฟไล โอเคทุกคนเยอโวนนี้ก็เฮเอาทุกคนเปิดนะแต่ว่าวันนี้เราได้เอ็ดนะคะเดี๋ยวจะมากินจุกๆกับสาวสุรินนะสาวสุรินพี่ฝนจะพามากินที่นี่สองคนเราโอเคข้างหน้าก็เป็นบ้านโหบแล้วนะคะทุกคนวันนี้ยะทุกคนวันนี้เราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะอุ่นป้าฟ้าซักบายบายอุ่นอาวิตาเซนอุ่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 นโอเคพบกันใหม่ค่ะทุกคนจุ๊จี จะมีป้ายบอกข้างหน้านี่นะนี่ก็คือสถานีรถไฟแอร์โอร์ดนะคะทุกคนจ๋าตอนมานี่คือเราลงตรงนี้ด้านหน้านี่เราก็ลงบันไดเข้าไปในเมืองข้างล่างห้องแบบล่ะใต้ดินนะคะขากลับขึ้นบันไดมาเหนื่อยไหมไอชิลูฟ้าเสกฟมามเีมา ทุกคนคะเราเดินขึ้นมาได้มาแล้วก็รอม,มันมพูดมากอ่าอะไรวิสินสส <laughs> คุณลุงบอกที่ฉันพูดมากนะคะคุณผู้ชมคะฉันก็ต้องพูดมากนิดน,นึงเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเวลาเราเดินทางมาที่นี่นะคะเราต้องมายัางไงนะคะทุกคนครั้งหน้าเราจะได้ไม่หลงนะคะครั้งหน้าก็จะมากับสาวสุรินนะแล้วเราก็จะ ไปทานอาหารอร่อยด้วยกันนะคะทุกคนฝั่งนึงก็ตรงนูน้นนะคะทุกคนที่นี่ก็จะเป็นที่ฐานนีรถไฟที่ใหญ่นะคะสามารถนั่งไปได้ทั่วเยอรมันนะคะไม่วนะ่าจะไปที่เบอร์ลินหรือว่าที่เมืองอื่นนะคะทุกคนเวลาคุณลุงไปเบอร์ลินก็จะมาต่อที่นี่นะอุ้นพะปะว่าซูชอนมันเฮีอาอตุฟานหนัก เบอร์ลิน l เป็นจเบอร์ลินมาจากแฟรง์ฟร์ตซฟาว่น,นนะอะเอานที่นัดฟังฝเกเอาโอเคทุกคนที่นี่นะนั่งไปถึงเบอร์ลินแล้วก็ไปที่แฟรงก์ฟูร์ตใต้ด้วยฝึกฟังเดินที่ไหนเอาว c าฝึกินจ่ตร,รอโซหัก์ <laughs> <laughs> ประมาณ3มชั่วโมงคุณลุงลืมแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนก็เป็นรายละเอียดสั้นๆให้เพื่อนได้ชมนะคะเวลาเราเดินทางแล้วก็ดูให้สังเกตที่ป้ายนะคะนี่จะมีป้ายบอกแบบนี้นะ